พบกับช่องอุ้มอะตอมพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ชายป่า อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ เราจะไปดูป่าชายเลนกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ศึกษาธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะ เรามีสมาชิกเด็กๆเพิ่มด้วยนะคะ เด็กๆ สวัสดีช่องเลยค่ะ
โอ้โหคนดังมาแล้ว
สวัสดีช่องเลยค่ะ
ช่องชื่ออะไรคะ
ช่องอุ้มอะตอมพาเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไปค่ะ
มีช่องด้วย
นี่ นี่นะคะ ทางนะคะ อ่า เราจะไปตามนี้นะคะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่นะคะ ไปเลยเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วเราก็จะกลับมาที่ทางเข้าเหมือนเดิมไปค่ะ ใส่ไปเลยไปเลยใส่ไปเลย
ไหนอยากดูปลาตีนเลี้ยงหอย ปลาตีนไหน
วันนี้น้ำทะเลยังไม่ขึ้นนะเนี่ย
ไหนอะปลาตีนไม่มีอะปลาตีนเลย มันแรงหมดแล้วอ่ะ มีแต่หอย
ต้องน้ำทะเลมันยังไม่หนุนขึ้นมา
มีแต่หอยกับหอย อยากดูปลาตีนอยากดูปลาตีน ที่นี่มีปลาตีนไหม ของไม่ได้
หอยใหญ่มาก ก็แขนด้วย
ไหนอะปลาตีนอุ้ยมีตีนอะไร
เด็กๆสามตัวน่ะ สู้ๆค่ะ
ขายให้แม่เลยค่ะ
เด็กๆสามตัว
เต็มค่ะ ใบเล็กจะตายใบใหญ่ ใบไหน
ศาลาเตาแสง
ไหนปลาตีนคะ
อ๋อเมื่อกี้เรามาศาลาที่หนึ่งเนาะอันนี้ศาลาที่สอง
ไม่ยิงด้วย ไอสัตว์ไอพวกไอพวกต่างๆ นี่ไงปลาตีนไหน
เห็นอะไรไหมคะ เห็นแต่รูค่ะ มีอีปูด้วยนะคะ มือกล้องพูดหน่อยค่ะ มือกล้อง เห็นอะไรบ้าง
คือถอยมาเร็วแท้
เป็นไง
นั่นคือปู
ตามสู้ๆหน่อย
ปูแสม
ไปแล้ว
อู้เสียงทะเลติวะน่ะ
ใช่ถึงขึ้น
ไหนมีน้ำไหนปลาตีนฉัน
นี่ไงเริ่มมีน้ำ
ฉันก็อยากดูแบบนี้นั้น
เอาก็ฉันอยากดูปลาตีนน่ะไม่เสีย อะไรปลาตีน ปลาตีนมันอยู่แถวไหนวะ
มีแต่อีปูเลยเยอะเลย
มีแต่ปูเสียม
อีปูน้อยนะอีปูน้อยๆ
ปูเสียมเยอะแยะเลยปูเสียม
นี่มาแล้วคนมาแล้ว
เอามีคนมาแล้วใครคือผู้โชคดี
มาแล้ว เต็มเลย
พี่พอด
ลูกทัวร์ตามมา
ปลาตีนเลย
เราเดินช้าหรือเขาเดินไวเยอะ
เขาเดินไปค่ะเขาไม่ดู
เอาถ่ายรูปมาล่ะ
อยู่กับน้องค่ะในกระเป๋า
ตีลังกา
พิม ยีลังกาเนี่ย เนี่ยเจอปลาตีนแบบไหน
เปลี่ยนท่าหน่อยดิ
ไม่เจอเลยเจอแต่อีปู
เออ โอเค
แม่มีแต่อีปูแม่
มามาขึ้นไปไหม อู้อีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเสียงที่เขา
เอามามาถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอเนี่ย
ถ่ายรูป
มันก็เป็นวิดีโอ
ไม่รู้มาม่าก็กดตรงที่ป๊าป๊าบอก
อ๋อเออ
อะไรอ่ะเขาทำอะไรกัน
สะพานแขวนไปไหนอ้วนทางนี้
กดให้ดูให้เยอะให้เต็มเต็ม
ไปดูสะพานแขวนค่ะกลับไปดูนกค่ะ ไปค่ะจุดชมวิวค่ะไป มีสมาชิกช่องเรานะคะเยอะแยะเลยค่ะ ปูกล้ามแดง ตัวใหญ่เลย
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อืม
ตัวใหญ่นะเนี่ยถ้าเป็นปูธรรมชาติจริงๆอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
มันร้องใส่เราด้วย
เออ
เมื่อกี้กูตี้อยู่เนาะ กล้ามแดงเซ็ตดูสีสิ มันยกกล้ามเลยพี่เห็นไหมน่ะ ยกกล้ามโชว์ยกกล้ามโชว์เห็นคนดูเจ้าของอ่ะ ยกกล้ามโชว์ โอ้มันสบายท้องใช่ไหมเนี่ย
มีวะปลาตีนอยู่เนี่ย
อาจจะมีอยู่แต่เราอาจจะไม่เห็น เขาบอกว่าอยู่ป่าชายเลนเหรอ โอ้ถึงทะเลแล้วค่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ มาละ
เสียงปูมันก็เลือกร้องปัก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 อย่างนี้ป่ะ
ใช่ไหม
อืม อืม
นี่นี่นี่ นี่ นี่ใกล้ๆเออ มันร้องเรียกกันติวะฮึ
นี่ เต็มเลย
อือ
อืม
นู่นน่ะป๊อกบอกใหญ่เลย
เสียงปลาตีนหรือเปล่า
ปลาตีนดูดน้ำเหรอคะ
อืม
ปลาตีนดูดน้ำเหรอ
มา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 โอ้เย็นทะเลแล้ว
รูเยอะเลย
ไหนอ่ะ
น้องกำลังมุดลงไปแล้ว ยังไงมุดลงไปแล้ว
โอ้นี่ไง
น่ารักจังเลย
ซูมซูมซูม
เอาเข้าไปแล้ว
ดูน้ำดิ นู่นเมื่อวันก่อนนั้น
อืมหรือเสียงปลานี้วะ มันดูดน้ำอ่ะ นั่นไงขึ้นมาไหมเราขึ้นมาไหม
ตัวอะไรวะ
ปลาตีนครับ
ปลาตีนเหรอ
เนี่ยเราเจอปลาตีนครั้งแรก
แหมปตีนปตีนวิ่งเร็วนั่นน่ะใครจับมันมันวิ่งเร็วอะปตีนวิ่งมันวิ่งเร็ว
ปลาตีนดูดน้ำเหรอเสียงป๊อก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 
ไม่ครับกุ้ง
กุ้งเหรอ
อ๋อ
ไอ้ลูก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
กุ้งอยู่ในเห็นตามเสียงก็อยู่ตรงนั้นแหละมองเห็นตามเสียง
รู
โอ้หาเสียงเอา
ครับมัน มันมันหาของกินแล้วมันก็ ก็เจอไม้เล็กๆมันก็เดินเหยียบ
อุ้ยปลาตีนเยอะเลย ว้าวเจอปลาตีนแล้ว หนูเคยเจอปลาตีนไหม
ไม่
เสียงเครื่อง
ยังไม่เห็นเลย
ปลาตีนเยอะเลยนะ
เจอปลาตีนแล้วเนี่ยสองตัว ความฝันเป็นจริงแล้ว ปูมันตีกัน
โอ้โหปูใหญ่เบิ่มเธอเลย
ไป
วิ่ง
จุ๊บแจง
ปูแสมปูรวมป่ากองกลาง
มาพี่มันหมดแล้วอันตุ๊กแกใช้ให้มันแก
เอาแสงไปเดี๋ยว
โอ้ยแดดเข้าตา
ลูกไปไหนอ่ะ
ไปแล้วเรียก
นี่ดีกว่าถึงไม่เห็นแสงเท่านั้น
ถ่ายด้วยกันไหม ถ่ายด้วยกันไหม โอ้ย คนมาแล้ว
มา
ยิ่งย้อนเข้าไปใหญ่ ทางจับ มันเมาหรอมันเชื่อที่จูงเอามันขึ้นเขาเนี่ย จำก็ได้นะอย่างกับแม่แม่ดา
ปวดขาได้ป่ะเนี่ย ย่างๆได้ป่ะเนี่ย
เป็นดงปูเลยก็เนี่ยนู่นเอ๋ตาเอ๋สวัสดีจ้า เยอะเลยหนุนมีทุกรู มันโผล่หัวขึ้นมาเต็มเลย หนุนข้างในนี่ก็มี หนุนหนุนฝั่งนู้นก็เยอะนะเนี่ยมองไปอ่ะมันเหมือนหินนะแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นปูนั่นน่ะก้ามแดงๆน่ะ นั่นน่ะน่ะขยับแล้วน่ะ ทุกรูเลยน่ะมีหมดเลยนี่ก็มีเนี่ย
<laughs>